สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้อิ่มอร่อย Channel จะชวนเพื่อนๆและพาเพื่อนๆมาทำขนมเกลือขนมโบราณไทยกินกันนะคะ ส่วนผสมมีแค่ตัว2ตัวนะคะ วิธีทำก็แสนง่าย ๆนะคะ เราไปเข้าครัวลงมือทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนตัวกะทิวันนี้เราจะคั้นเองขูดเองนะคะ เราใช้มะพร้าวที่แก่จัดมาคั้นหัวกะทิเลยนะคะ เรามาเริ่มลงมือผสมแป้งกันเลยนะคะ แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น น้ำตาลทราย หัวกะทินะคะ หัวกะทิเราทยอยใส่ลงไปนะคะ หัวกะทิที่เหลือเราก็ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งมากรองหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเศษเพื่อผงอะไรติดไปค่ะ เราจะได้กรองออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นตั้งไฟนะคะ ใส่ใบเตยหอมไปสัก2-3 ใบนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนปานกลางเคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะใช้ได้นะคะ ถ้าแป้งเราข้นเหนียวเราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยได้นะคะ พอเราเห็นว่าแป้งสุกใช้ได้เราปิดไฟยกลงเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือห่อขนมกันเลยนะคะ ส่วนใบตองเราฉีกความกว้างประมาณ 5 นิ้วนะคะ ความยาวตามช่วงใบตองเลยนะคะ เราก็พับใบตองเข้าหากันได้ห่อง่ายๆนะคะ แค่พับใบตองเข้าหากันนะคะ เราก็กลับด้านค่ะ พับด้านข้างทั้งสองข้างเข้ามาประจบกันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะห่อจนหมดแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะนำขึ้นนึ่งกันเลยนะคะ เราตั้งหม้อน้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราใส่ใบเตยหอมลงไปสัก 2-3 ใบนะคะ แล้วเราก็จะยกขนมของเราขึ้นนึ่งเลยนะคะ จะใช้เวลานึ่งประมาณ 30-35 นาที หรือว่าจะกว่าขนมจะสุกนะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เรามาดูขนมของเรากันเลยนะคะ ว้าว หน้าตาน่าทานมากๆ เลยนะคะ เนื้อแป้งนุ่มนิ่ม หอมมันในตัวของกะทินะคะ อร่อยมากๆ เลยนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ